ผมพนันได้เพราะว่าคนจะทานอาหารเมื่อหิว
อืม อ่า อ่าค่ะ
ตอนเด็กๆที่เราไม่เป็นโรคกระเพาะแล้วเราไม่ป่วยเพราะเราไปโรงเรียนแล้วคุณครูเขาให้เราทานข้าวแต่
อืมค่ะ
10 โมงเช้า
ครับ
ก่อนเที่ยง
อืม อืมค่ะ
แล้วก็เราเลิกเรียน3 โมงเรากลับบ้านมาเรามีข้าวทานแต่พอเราเป็น
อือฮึ
อืม
ผู้ใหญ่ เราไม่มีเวลาทานข้าวแบบนั้นนะฮะเรา
อืม
ครับ
จะทานเมื่อเราหิวเช้าตื่นมากาแฟขนมปังอยู่ท้องเราก็ออกไปทำงานพอถึง
อือฮึ
อ่า
เวลาเที่ยงเราไม่หิวเราก็ไปทานที่บ่ายสอง
อืม
นั่นแหละครับมันสะสมเป็นเวลา
โอ้โห
แล้วก็ยิ่งถ้าเกิดว่าเล่นคอนเสิร์ตช่วงนั้นทัวร์คอนเสิร์ตมากนะฮะ
อืม
ครับ
แล้วก็นอนดึกตื่นมาทีนี่มี
ค่ะ
10 โมงฮะ breakfast นี่ลืมไปเลยเป็นปี ตื่นมานี่
อืม
อ๋อครับ
lunch อย่างเดียว
มื้อเที่ยงเพราะว่า
อืม
มื้อ
เช้า
มื้อ
เที่ยง
กับเที่ยง
เที่ยง
มื้อเที่ยง
เช้ากับเที่ยงรวมกัน
มื้อเที่ยง
คุณหมอพูดสัชชีเหรอ
ชินมื้อเที่ยงเลยอ่ะ
มื้อเที่ยงมื้อเที่ยง
มื้อเที่ยงก็เช้า
เออมื้อเที่ยง
นะฮะเช้ากับเที่ยงครับ
กับเที่ยงไงครับ
lunch
รวมกันเป็นมื้อเดียว
อ่ะ
ใช่แล้วก็ไปอีกครั้งหนึ่งก็เย็นเลยบ่ายสามสี่โมง
อืมค่ะ
แล้วก็ทีนี้ก็ถ้าอยู่ทำงานเพลงนะฮะนั่ง produce เพลงถึงดึกดื่น
กับ
ก็จะต้องทานตลอดทุก2 ชั่วโมง2
แสบท้อง
อืม
ชั่วโมง2ชั่วโมง เมื่อก่อนมีปัญหาตรงที่คิดว่านั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์แล้วไม่ได้
ครับ
ค่ะ
ออกแรง
อืม
คงไม่เหนื่อยหรอกเพิ่งทานข้าว นะครับและนั่นแหละครับคือสาเหตุที่ทำให้เป็นกรดไหลย้อนจนทุกวันนี้
อือ โอ้แย่เลยนะครับ
อืม
ครับ
อ่ะพี่นพวุฒิไหนๆได้หนังสือบ่อยแล้ววันนี้ผมให้ถุงมือกันความร้อนนะครับ
ครับผมครับ
ค่ะ
อาจจะไป
อ๋อครับ
นึ่งไมโครเวฟหรือไป
ครับ
อ่า
จับอาหารร้อนๆ
เอาไปเซฟลูกบอล อะไรอย่างนี้
เซฟลูกบอลก็ได้นะพี่หนึ่ง
ครับได้ครับ
ครับ
นะครับเดี๋ยวส่งให้ถึงบ้านเหมือนเดิมนะครับ
ใส่อย่างนี้นะครับ วิธีการใส่นะครับต้องบีบด้านบนก่อนนะฮะแล้วค่อยๆเลื่อนลงมา
อันนี้คือถุงมือเหรอ
ถุงมือครับ
อันนี้ถุงมือ
ฮะ
ถุงมือเป็นถุงมือกันความ
กันร้อนนะคุณนพวุฒิ
อ๋อเหรอฮะ
ร้อน นะครับ
ผมก็เพิ่งรู้นะฮะ
ตอนถอดให้รูดจากด้านล่างขึ้นมานะฮะขึ้นมาแบบนี้นะฮะไม่งั้นมันจะร้อนด้านบนที่เราจับของ
อ๋อ
อ่าพอพอพอนะคะ
นะฮะโอเคขอบคุณพี่นพวุฒิมาก
ก็ถุงมือ ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะ
พี่หนึ่งครับพี่หนึ่งดูแลสุขภาพร่างกายอย่างนี้แล้วผิวพรรณสงสัยไหมต้องดูแล
ครับ
อืม
ยังไง
ผิวพรรณเป็นคนที่ดูแลไม่เป็นเลยครับ
งั้นถามน้องอ้อมครับเรามีคลิปดูแลผิวดีกับดีสกินให้น้องอ้อมช่วยสอนเราดีกว่าครับ
อืม ค่ะไปดูน้องอ้อมกันเลยค่ะ
แกอ้อมมา
อืมน้องอ้อม
น้องอ้อม
แกอ้อมมาไงคือถ้าเกิดว่าแกเดินมา
น้องอ้อมผิวดีกับดีสกิน
ตรงๆเนี่ย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับอ้อมนะคะ กับช่วงผิวดีกับดีสกินค่ะ คุณผู้ชมคะดิฉันบอกแล้วเห็นไหมคะว่าอย่าไปกดอย่าไปกดค่ะ กดแล้วเป็นยังไงคะ เป็นปัญหารูขุมขนกว้างเลย ร้อนถึงอ้อมนะคะ เลยต้องไปหาผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำกันค่ะ บางท่านนะคะ ก็ไปทำ dermato roller นะคะ นั่นก็คือการกลิ้งด้วยเข็มขนาดเล็ก เพื่อให้ผิวเกิดรอยแผลเป็นเล็กๆ ที่มองไม่เห็นนะคะ แล้วร่างกายก็จะสร้างเส้นใยพังผืดนะคะ เพื่อช่วยสมานให้หลุมลึกนั้นตื้นไวขึ้นค่ะ และผลข้างเคียงก็คือเจ็บปวดแล้วก็บวมแดงแล้วก็มีเลือดออกได้ค่ะ หรือบางท่านนะคะ ก็ไปกอด้วยเกล็ดอัญมณีด้วยหลักการเดียวกันค่ะ แต่ดิฉันว่าไม่ต้องไปทำถึงขนาดนั้นนะคะ ไม่ต้องไปเจ็บตัวค่ะ และไม่ต้องไปทุ่มทุนขนาดนั้นนะคะ ดิฉันมีเทคนิคง่ายๆค่ะ แค่ล้างหน้าให้สะอาดด้วยโฟมล้างหน้าที่ไม่มีฟองนะคะ แต่มีเม็ดสครับนะคะ ขัดที่หลุมกว้างๆค่ะ ขัดเบาๆนะคะ ให้เกิดรอยแดง ไม่ต้องถึงขนาดให้เลือดออกนะคะ ด้วยหลักการเดียวกันกับการกลิ้งเข็มนั่นแหละค่ะ แล้วล้างหน้าให้สะอาดนะคะ หลังจากนั้นใช้ดีสกินขวดนี้นะคะ ซึ่งจะมีสารกระชับรูขุมขนแบบนาโนเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็มีส่วนประกอบที่ช่วยสมานเซลล์ผิว ที่ตอนที่เราขัดออกไปแล้วด้วยล่ะค่ะ นอกจากนั้นนะคะดีสกินขวดนี้ยังมีสารบำรุงผิว เพิ่มความชุ่มชื้นเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระลดการเกิดสิวใหม่นะคะ เรียกได้ว่าทีเดียวเนี่ยพร้อมเสร็จสรรพเลยล่ะค่ะ ดังนั้นอย่ารอช้านะคะ รีบตอบแทนสิ่งดีๆให้กับผิวคุณกับดีสกินนะคะ แล้วกลับมาพบกับอ้อมในสัปดาห์ต่อไปกับช่วงผิวดีกับดีสกินค่ะ
ทำแบบโอเปร่า
โอ้โห สุดยอดเลยนะครับสำหรับผิวดีกับดีสกิน เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ขอตบมือให้แกหน่อยครับเพราะว่าเรื่องที่แกดูแลผิวนี่เป็นเรื่องที่ผมแบบต้องขาดความเอาใจใส่มากเลย
นะครับ น้องอ้อม ตอนนี้นะครับดีสกินเขามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับ
อืม ค่ะ
10 สายแรกที่โทรเข้ามาเท่านั้นนะครับ ที่เบอร์
ค่ะ
085991 1 1459 นะครับ และอีก
ค่ะ
อยู่คุณยุ้ยบอกนะ
เบอร์คือ 0820078999 เฉพาะเบอร์ละ 5 สายที่โทรเข้ามา
ครับ
อืมค่ะ
รับโปรโมชั่นพิเศษ 1 ชิ้น 1,500 บาท
ค่ะ
2 ชิ้น
สองชิ้น 2,500 บาท
2,500 บาทแล้วก็
โอ
นะคะ
6 ชิ้น
้
อืม
ในราคา 7,000 บาท แต่ตอนนี้เรามอบผิวดีให้กับทุกท่านในที่นี้ก่อนครับ
โอ้โห
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เยี่ยมครับ
ใช้ทานเลยได้ไหมฮะ
พี่หนึ่ง
ทานจะทันเหรอครับ
มัน
พี่หนึ่งอยากขาวแบบนี้ไหมคะอยากผิวดีแบบนี้ก็กลับไปทดลองใช้ดีสกิน
อยากสิ ทำไง เนี่ยเหรอครับ
ถูกต้อง
แต่ก่อนใช้ทุกครั้งนะคะคุณผู้ชมต้องล้างหน้าให้สะอาดนะคะ
ผมต่อไปอาทิตย์หน้านะครับ
ใช่
เห็นผลภายในกี่วันนะฮะนี้
โอ้อันนี้นี่นะครับ
อาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมมาออกเลยหน้าขาวเห็น
เดี๋ยวพี่หนึ่งจะรู้สึกเลยพอแต้มไปครั้งแรกจะรู้สึก
จะรู้สึกถึงความ สดใสของผิวพรรณ
พูดแบบนี้รู้สึกยังไงไม่รู้เดี๋ยวพี่จะรู้สึก
อ่ะ
โอเคเราจะหล่อขึ้นใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่
ขาวขึ้นขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ
หรือใครที่อยากคุยกับรายการเรานะครับ
ค่ะ
เขียนจดหมายมาได้เหมือนกันนะครับ ที่ตู้ปน88ปนสยานาวากทม
ปนฟยานาวา
10120 ตอนนี้ยังมีเวลาอีกนิดนึงครับ
ค่ะ
ใครจะโทรมาโฟนอินยังเหลือหนังสืออยู่อีกเล่มหนึ่ง
ค่ะใครอยากได้หนังสืออร่อย
ครับ คุณหมอพยายามเตะถ่วงให้บีคิงเอาเล่มนี้กลับบ้านนะฮะถ้าไม่มีใครโทรมาผมจะขโมยจริงๆนะ
อร่อยลืมอิ่ม
นะครับมีเมนูนะครับทั่วกรุงเทพนะครับกว่า
โท
ค่ะ
60 ร้านนะครับ มีภาพสีทั้งเล่มเลย แล้วก็ที่สำคัญเขียนโดยชายเล็กบดินทร์เล่มนี้
ใช่ อืม
เรตติ้งดียังไงไม่ทราบแต่ว่ากำลังออกเล่ม 2 แล้ว
หมดไปแล้วด้วยนะครับ
เออ
ร้านอาหารต่างๆนะครับ
ใครที่อยากได้ไม่ต้องซื้อครับ
รีบโทรเข้ามานะคะ
นี่เพียบเลยเผื่อมา
โทรเข้ามา
ค่ะ
กรุงเทพแล้วอยากรู้ว่าร้านไหนอร่อยยังไงเนี่ยโทรเข้ามาเลยนะครับโฟนอิน
ค่ะที่เบอร์ 02338 383
023383837 นะครับโอเค
สามัคคีกันแล้วนะฮะไม่มีเถียงกันแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พี่หนึ่ง
3837นะฮะ
37ฮะพี่หนึ่งครับการที่พี่หนึ่งร้องเพลงต่างๆแล้วก็มีโอกาสได้เป็นเบื้องหลังให้กับน้องๆ
ครับ ครับผม
อืม
เนี่ย
ครับ
ทำไมถึงคิดที่จะเป็นเบื้องหลังให้น้องๆบ้างครับ
อืม
เพราะว่า จริงๆแล้วผมคิดว่านะครับ สังคมไม่ควร
ครับ
อืม
จะมีสิ่งนิยมอยู่แค่สิ่งเดียว
อืม
จากเมื่อก่อนคนไทยดูมวยเยอะแยะ
ครับ
ค่ะ
ก็เปลี่ยนมาดูมวยสากลบ้าง
อืม
ก็จากมวยสากลก็เปลี่ยนมาดูบาสเกตบอลในสมัยที่มีไมเคิลจอร์แดน
อืม
ครับ
อ่า
แล้ววันนี้ก็คนดูบอลอังกฤษจนปัจจุบันบ้านเราก็มีฟุตบอลไทยลีก
อืม
อือฮึ
มีของให้พัฒนาไปเรื่อยไม่จำเป็นจะต้องชอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพราะโดนบังคับ
ครับ
ถ้ามีบีคิงคนเดียวผมอาจจะร้องเพลงไม่ถูกหูคุณยุ้ยก็ได้
อืมค่ะ
อือฮึ
อาจจะชอบคุณหมอกอล์ฟคนเดียว
ครับ
เออ
แต่คุณอาจจะชอบเพลงของเขาก็ได้ผมไม่ได้มีหน้าที่บล็อกใครมีหน้าที่ส่งเสริมทุกคนให้มีโอกาสได้แสดงออก
อือฮึ
ค่ะ
ครับ
แค่นั้นเองครับผม
พี่หนึ่งได้ข่าวว่าเงินที่ได้จากการทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
เอาไปบริจาคให้กับอะไรนะตอนนั้นอะกองทุน
ที่มีอย่างของ
โอ้
อืม
เต้เนี่ยนะครับเต้เขาไปประกวดเรื่อง
อืม
นี่ครับคนนี้ครับ
ของ แรป ที่ระยองบีชแล้วก็ได้เงินรางวัลที่ได้นี่ไปที่ไหนครับ มอบที่ไหน
บ้านสงเคราะห์เด็กจังหวัดยะลาครับ เด็ก
โอ้
โอ้
ชาย
โห
โหขอปรบมือให้นะคะสุดยอดอืม
ครับผม
ใจอย่างกับทะเลครับ
ค่ะ
เค็มเหรอครับ
กว้าง
โอเค อ่ะน้องยุ้ยแล้วน้องยุ้ยมีการกุศล
นะครับ
ใจกว้างเดี๋ยวไปอยู่ด้วยเลย
อะไร
อืม
อื ม
เอ้ยเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์นะครับไอ้เรื่องข้างหลังเนี่ย
นี่ไงคะเมื่อกี้พูดไม่จบ
น้องยุ้ยพูดถึงจังหวัดของตัวเองบ้าง
คุณยุ้ยเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ค่ะเป็นคนจังหวัดน่านนะคะ
ครับ
ก็ขอพูดเหนือได้ไหมคะ
อ๋อ นั่นไง
นะ
น่านน่าน
น่านน่านน่าน
ตอนนี้นะเจ้าบ้านเฮาน้ำท่วมน้องยุ้ยก็ขอเป็นกำลังใจนะเจ้าฮือ พี่น้องเจ้าน่านสู้ต่อไปนะเจ้า
โอ
ค่ะดูแลสุ
โอ
้
ขภาพตัว้เอง
พี่หนึ่งครับนอกจากน้องยุ้ยมีงานการกุศลแล้วพี่หนึ่งมีอีกครับข่าว
อ่า
ครับโครงการนี้นะครับเป็นการบริจาคนะครับ
หนึ่ง
ค่ะ
เป็นการบริจาคโรงพยาบาลให้ตุ๊กตา
ไม่ใช่ตุ๊กตาให้โรงพยาบาล
อ้าวแล้วเป็นการทำอะไรฮะ อ๋อเป็นการบริจาคตุ๊กตาให้โรงพยาบาลนะครับ
ตุ๊กตาให้โรงพยาบาล
ตุ๊กตาเนี่ยนะครับถือเป็นของคู่กันกับเด็กแบบแยก
อืม
ครับ
ไม่ออกเลยนะครับเด็กที่กำลังต่อสู้กับความเจ็บป่วยในโรงพยาบาลบางครั้งนะครับพ่อแม่หรือใครเขาไปให้กำลังใจก็อาจจะไม่
อืม
get to ไม่อิน
ครับ
อ่า
แต่ถ้าอยู่กับตุ๊กตาให้กำลังใจกันนั่งมองหน้ากันโรงพยาบาลเด็กกำลังรับบริจาคตุ๊กตาจากผู้ใจบุญนะครับ
ค่ะ
เพื่อทดแทนนะครับตุ๊กตาเก่าที่ทรุดโทรมลงนะครับ
อืม
บริจาคได้ที่โรงพยาบาลเด็กนะครับชั้น 1 อาคารสยามบรมราชกุมารีนะครับหรือห้อง
อืม
ICU นะครับศัลยกรรมชั้น 7 ตึกสถาบันสุขภาพเด็กนะครับ
อืม
โทรนะฮะแหมโทรเห็นตัวรอเรือ
อืม โทรโทร
โทร
โทรนะฮะ02นะครับ644 6074นะครับ
อืม
และ 02 354 8333 ถึง 43 ครับ
งานครับก็ตอนนี้นะครับเวลาดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณพี่หนึ่งแล้วก็น้องๆสมิงทุกท่านเลยนะครับที่วันนี้มาแจมความสนุกกับรายการของเราขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และที่ลืมไม่ได้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณร้านมิกซี่นะครับที่ยูเนียนมอลล์นะครับชั้น F2 นะครับที่ เอื้อเฟื้อเสื้อผ้าพิธีกรชายสุดเท่มานะครับก็ติดต่อร้านมิกซี่ได้นะครับร้านเขาเนี่ยเสื้อผ้าอัปเดตทุก
ค่ะ
week เลยนะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ขอขอบคุณบริษัท แพ็คฟู้ดด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อติ่มซำนะครับทีไทม์นะครับ
ค่ะ อืม
อร่อยมาก
ติดต่อ อร่อยมากใช่ไหมติดต่อ 02 295 2000 นะครับ
แล้วก็ อาจารย์แซมด้วยวันนี้อ่า
อาจารย์แซมจากบริษัท 3B Scientific นะครับ 02 487 0500 ถึง2 นะครับแล้วก็เว็บไซต์ที่ลืมไม่ได้เลยนะครับ
3D ค่ะ ค่ะ
I rap you www I rap you
I rap you
irapyu.biz นะครับ
กำลังจะมีร็อกด้วยใช่ไหม
ครับตอนนี้มี irockyou นะครับ
ค่ะ
.com นะครับสำหรับคนที่ชอบเพลงร็อกเป็นโซเชียลของพวกคุณโดยเฉพาะเข้าไปเสพเพลงร็อกกันให้เต็มที่
ครับ ครับ
We will
Rock
ร็อก
rock you
you
นะครับตอนนี้นะครับรายการของเราถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
เราก็ อยากจะฝากบอกท่านผู้ชมอีกนิดนึงนะครับว่าเรื่องสุขภาพที่ดีเนี่ยนะครับซื้อไม่ได้หาไม่ได้ต้องอยากได้อยากสุขภาพดีต้องทำเองแล้วก็พบกับรายการคุณหมอสตอรี่ได้ใหม่นะครับ
ค่ะ ใช่ อืม ทุกวันอาทิตย์นะคะเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราหลายๆคนไม่ใช่3คนแบบเดิมแล้วนะครับพว่กเราหลายๆคนต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใช สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ